เฮ้ย โอ้เจออย่างนี้ ทะเบียนนะครับ1กไก่งองู6276พี่ตำรวจนะครับ รับประกันพี่เมาแน่ๆเอาแล้วครับขวาแล้วครับขวาครับขวา ไม่อย่าซ้ายหน่อยซ้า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 ย เอา เอา เอากับพี่เขาหน่อยครับพี่เอาละครับ เอาแล้วครับเอายังไงดีครับพี่ เอาซ้ายซ้ายระวังพี่เอาแล้วครับ เอาใจเย็นเอาครับผม เอา แล้วผมจะกล้าแซงพี่ไหมเนี่ย เอากูเอา ใจเย็นพี่ เอาแล้วครับเอา